สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ที่มุกดาหารนะครับทุกคนนะฮะ
ไว้หิวเว้ย
เรามากินบุฟเฟ่กัน เพิ่งรู้ว่ามีบุฟเฟ่ด้วยนะครับ อิ่มละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ถือว่าถูกเด้
ถึกนะฮะ
ในช่วงนี้เนาะ
บุฟเฟ่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทต่อคน
เอาถ้วยมาเสิร์ฟ
นะ ว่า นี่
ตอนนี้ก็เริ่มปิ้ง
วันนี้ ปิ้ง
ย่างต้ม แล้วนะครับผม มีน้ำจิ้ม
พี่เสือนี่จะเน้นไปทางปลาหมึกนะฮะ
ปลาหมึกที่เสือชอบกินปลาหมึกนะ
ปลาหมึกแล้วก็อาหารทะเลเนาะ
ครับเน้นที่กินทะเลของทะเลนะ
แล้วก็หอย
แล้วก็ตอนนี้ก็มีน้ำจิ้มแบบเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำจิ้มแบบ
โอ้โห
สุกี้นะแล้วก็มีน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดนะ
ข้าวแฮมหอย
ซีฟู้ด
จัดจ้านมากนะทุกคนอื
แต่หอยย่างย่างมาดีไอ้หอย
ม แล้วก็มีหอยหวานของโปรดนะตัว
หอยต้มเลยป่ะ
โอ้ร้านนี้เขา
บักเอฟบักเอฟนะฮะ
ร้านนี้เขาอร่อยเลย
อร่อยเนี่ยร้านนี้อร่อยเนี่ย
จิ้มแซ่บ ร้านนี้อร่อยมากเลยน้ำจิ้มโคตรอร่อยเลย
นี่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 
ตุ่มตามอิ่มแล้วนะโปรดสังเกตท้องนะ
ยังนะ จะขออนุญาตนะ เนี่ยได้รอน
ไหนขอชิมเบคอนหน่อยน่าจะสุกแล้วแหละมั้งเนี่ย
อืม
เบคอนมันสุกไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องให้มันสุกมาก
อร่อยอันนี้พี่
อืม
มันต้องให้สุกมากเนี่ย นี่เหนียวอืม ถ้าสุกมากมันจะไม่อันนั้นเนี่ย นะครับ
อ้าวลืมถ่ายหอยนี่
อืม อืม
นี่นะเบคอนกับ เขาเรียกอะไรหอยแมงภู่เนาะ
หอย หอยแมลงภู่
ครับ
บรรยากาศอากาศเย็นๆหนาวๆ
เพลงมาแล้ว เพลงมาแล้ว
สำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะก็อย่าลืมดูคลิปให้จบแล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ
อืมเบคอนเนี่ยอร่อย
อะไรอ่ะ
ไปพี่เสือก็จะเริ่มกินแล้วนะฮะ
ถ้าหมูกระทะนี่สู้สู้เลยเนี่ย มากินหมูกระทะเนี่ย
โอ้ยพี่ของโปรดเลย
ที่กัน
แต่ว่านะ
ร้านไหนมีกุ้งเนี่ย เตรียมนั้นเตรียมเจ๊งเลยร้านไหนมีกุ้ง กินกุ้งทีสองสามร้อยตัว
โอ้โห กุ้งไงอะนะ
อืม
บุฟเฟ่อะนะ
นั่นแหละ
โอ้โห
ที่กินประมาณนั้นอยู่แล้วสองสามร้อยตัว
ที่นี่มีกุ้งไหมล่ะ
ไม่มีไม่มี
กุ้งมีแต่ปลาหมึกแบบอันนั้นบ่
มีแต่ปลาหมึก
อย่างน้อยอย่างนี้แหละ
อืม
มันอันเนี้ย
ถ้าร้านที่มีกุ้งส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่สองร้อยสามสิบเก้า
สงสัย
สองร้อยห้าสิบเก้า
ประมาณนี้
จะอีกราคาหนึ่ง
ต้น
มันน้ำแข็งมันยังนั้นไม่ละลายแล้วเป็นก้อนอยู่
ยัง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 รอก่อนรอก่อน
มามาด้วยคน บรรยากาศ มีผักด้วยนะครับทุกคนนะ อืม
เอาก็นั่งระหว่างกลางโต๊ะพอดีเลย
อืม ได้เปรียบเนี่ย
เราเอากิโลกลับบ้าน
ลวกลวก
เปลือกมันเหรอ เปลือกมันเปิดแล้วแมน
มันกระเปื่อนตั้งแต่มันมาไอ้พูดแหละ
มัน <laughs> สุกมาแล้ว เขาเขาย่างมาแล้วเอามากับเอาไม่เสียบเลยเสียบอะไรก็จิ้มอย่างนี้เลย
ร้อน
แมน นี่ครับ มาด้วยคนได้ครับนี่ครับ อือหือ ยั่วๆเลยครับ แต่น้ำจิ้มอร่อยนะ
น้ำจิ้มอร่อย
ครับ
ชอบมากเลยรสชาติน้ำจิ้ม
แล้วจะเนื้อเนื้อหมูขึ้นย่าง โอ้แต่ไม่เสียชอบกินแฮมแฮมอ่ะ
ชอบกินเบคอน
เบคอนเบคอน
ชอบกินเบคอนแล้วก็ซีฟู้ด
อ๋อ
สุกแล้วกินได้แล้ว
หลังจากวันนี้เราทำงานเหนื่อยๆนะครับทุกคนมาเติมพลัง กินหมูกระทะกันนะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับอิ่มละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
คือว่าถูกมาก
อืม
อยู่บ้านผมสองร้อยสองร้อยกว่าบาทแล้ว
สองเก้าเก้า
เขาเขาไปสั่งกิโล ก็ยังร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย นั่นมาละ
น่ะ
ถือว่าถูกอยู่ นี่คน จำ ปึ๊บ อืม บุฟเฟ่แบบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าหนึ่งคนไม่รวมเครื่องดื่ม ไอติม อ๋อ นอกนั้นฟรีหมด
ทำมาจากน้ำซุป
อืมอร่อยมากครับ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้มาด้วยนะครับเพราะว่า กิน กินอาหารแบบนี้ไม่ได้
กินบ้างแล้วพอได้หอดสามคำ
งานกินยัน
อันมันมันเงี้ยๆอย่างนี้นะ
ถ้าเราบอกมาไม่หยิบแสบคอมาละ แม่คุณเพี้ยนนะก็เลย ที่ต้องออกมากินคนเดียว
มันเป็นแบบได้
นะครับ โอ้ หอยใหญ่ตอนนั้น อืม บรรยากาศทุกคน วันนี้เรากำลังสู้ ไม่พอได้
อืมขาดไม่ได้
อืม
ผมต้องไปซื้อ
รสชาติเนี่ยรสชาติได้เลย อืม นี่ครับทุกท่าน ขอกินหอยนะ
อร่อยอ่ะ หอยอร่อย
ไม่ต้องแกะเลยนะ
อืม
อืม
เนื้อหอยนี่หวานหวาน
อืมหอยหวาน โอ้ไม่ต้องจิ้มแล้วมั้ง ต้องต้มเอามั้ง ไอ้ขอขอให้ได้
ต้มค่อยมากต้ม
นี่ต้อง มีหอยด้วยนะครับ
อืม
อร่อยไหมเสือ
นี่ป่ะ
อร่อย หอยอร่อยมากหวาน
นี่ขอต้มนะครับทุกคน
หอยแมงภู่นะ มันสุกมาแล้วนะทุกคนนะเขาต้มมาแล้วนะเราแค่ทำให้มันร้อน
อ่าแมนหอยพูดนั้นสุกแล้ว
ใส่ไปในหม้อแป๊บเดียวก็ร้อนแล้วนะ
ปลาหมึกอันนี้ก็สุกแล้วนะพี่เสือมันหดได้เนี่ย
แม่สุกแล้วเด้อ
อืม
โอ้มากินเบคอนนะ
อร่อยมาก ลองเบคอนดูผมว่าอร่อย
โอ้ อร่อย
ดูลองดู
อร่อยกับคนชอบนะ
นะแล้วก็มีหมึกแช่ด้วยนะ
อืม อืม
โอ้โหร้อนๆนะทุกคนดูไอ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  ยืนยันว่าร้อนจริงๆนะ
อ่า
เอาสักคลิปดีกว่าเอาสักช็อตดีกว่าตอนพี่เสือื
อ ม
อืม
ทุกคนกินเลยดีกว่า เรียกน้ำยาเรียกน้ำย่อย
อืม อืม
ครับผมผมพี่เสือนะครับ
นี่ครับ
อืม
น้ำจิ้มครับ นี่ยั่วๆเลยครับ นะครับ
ปุ๊บอืมแซ่บครับพี่น้อง พี่เสือเอาละครับพี่เสือเอาละ
อร่อยครับ
อือหือ
อร่อย
มาทุกคนนะฮะว่ากา
ฟินครับฟินมาก
มากินด้วยกันนะครับทุกท่านนะครับหมูทะอร่อยมากเลยนะครับมาเด้อทุกคน